สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับช่องสองพี่
เป็นพี่น้องปิงไปหนอ
น้องปิงไปหนอ วันนี้เราจะมาเล่นลูกแก้วกันนะคะ
ลูกแก้วกันนะครับผม คนละลูกนะครับผม เอ้ยไม่ได้ครับ นี่ให้ลองเทนะครับ นี่ได้แล้วครับผม
นี่นะคะ
นี่ครับผม
ลูกต่อไปเป็นลูกนี้
นะครับผม
เห็นไหมคะ
<laughs>
ดูนะ ชูดิ
นี่นะครับ ผมจะ ให้ดู นี่ครับผม
โดนนะคะ แต่มันไม่กิ้งค่ะ
<laughs>
ต่อไปสีฟ้า เห็นไหม
ไม่เห็นจะไม่รู้จะว่ายังไงครับ
เพราะเราทำแสงได้แค่นี้นะคะ
ครับผม
สีฟ้า สีฟ้า
เมื่อวานนี้เรามาคุยกันเรื่องที่คนนี้ไม่ทำคลิปเต้งนะครับ เพราะว่า
ค่ะ เพราะว่าเน็ตเราไม่ดีนิดนึง
ครับผม
ไม่รู้ว่าเน็ตเราเป็นอะไร นะคะ
เร็วๆครับเลย แต่เพลงเราสำรองไว้หลายเพลงอยู่ครับถ้ากลับมาใช้เน็ตได้ก็ จะมาเต้นอีกครั้งหนึ่งนะครับผม
ใช่ค่ะ หรือไม่ก็อาจจะ
ไม่เลยนะครับแม่
หรือไม่ก็อาจจะถ่ายคลิปมาคนละคลิปแล้วก็ค่อยมาตัดต่อลง
ครับผม โอ้โห
ไม่โดรน
ครับผม นี่ครับ
โดรนนะเจีย
มานะครับผม นี่นะครับผมเข้า
เห็นนะ เข้าอย่างเต็ม
เราเล่นกี่รอบ
เล่นอีกรอบนึง
นี่ครับผม
แล้วก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะคะ
เท่านี้นะ
บ๊ายบาย
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมนะครับบ๊ายบาย